สวัสดีครับ เกษตรกาฬสินธุ์นะครับ ก็คลิปนี้ พามาแวะดูแปลงมันสำปะหลังที่ปลูกบริเวณริมเขื่อนลำปาวนะบริเวณตรงนี้คือน้ำไม่ท่วมนะครับ มันแปลงนี้ปลูกในช่วงของเดือนกลางเดือนธันวาคมนะครับ วันนี้ก็วันที่ 12 เมษายน 65 นะครับ แวะมาดูนะครับ แวะมาดูแปลงนี้เป็นของ น้องสาวนะครับที่ปลูกไว้จำนวน 18 ไร่ นะครับ ปลูกไว้ 18 ไร่ ก็เลยขอมาขุดหัวมันดูเพื่อให้ เพื่อนๆได้ดูว่า มันสำปะหลังที่ปลูก ในช่วงเดือนเมษาปลูกผ่าแล้ง ปลูกผ่าแล้งในช่วงเมษานะครับ โดนฝน2รอบ นะครับ โดนฝน2รอบ หัวมันจะเป็นยังไงไม่มีการฉีดฮอร์โมนนะครับ แต่ว่าเขาใส่ปุ๋ยในช่วงของ เดือนแรกนะฮะเดือนแรกก็คือ มันได้ 30 วัน 30-45 วัน ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เขาใส่เป็นปุ๋ย 13 13 21 นะของท็อปวัน นะครับ ของท็อปวัน ไม่มีรองพื้น และก็ ไม่ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ก็ปลูกแบบธรรมชาตินะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ลูกผสม <laughs> พันธุ์ผสมก็คือพันธุ์ที่มันมีหลายสายพันธุ์อยู่ในแปลงเดียวกัน เพราะว่าในช่วงของเดือนธันวามันไม่มีท่อนพันธุ์นะครับ ได้พันธุ์อะไรก็ต้องเอาเลยนะฮะ มันก็จะมีของเกษตรศาสตร์ 72 นะครับ แล้วก็ พันธุ์พวงเพชรนะครับ หรือว่าอีแหล่นะฮะ เกษตรศาสตร์ 72 ข้อดีคือ ในเรื่องของแป้ง หัวกับแป้งนะครับ ปริมาณของหัวสดต่อไร่เนี่ย ได้เยอะนะครับ เยอะแล้วก็แป้งคือแป้งดีนะครับ ส่วนพวงเพชรเนี่ยหัวเขาใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ แน่นอนว่าพวงเพชรเนี่ยในเรื่องของหัวเนี่ย ต้องยกให้เขานะครับ หัวใหญ่ ขนาดมัน 4-5 เดือนก็ หัวใหญ่แล้วนะครับ ผมให้น้องสาวไปขุดไว้นะครับ ก็ อ๋อเห็นแล้ว นี่ครับ ต้นมันนี้เป็นของพวงเพชรนะครับ เป็นพันธุ์อีแหล่ พันธุ์พวงเพชรพันธุ์อีแหล่เดี๋ยวมาดูนะครับ พวงเพชรใน นี่ นะ วันนี้มากับน้องสาวนะครับ มาขอรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูหน่อยว่า มันที่ปลูกในช่วงของธันวาไม่มีระบบน้ำหยดอาศัยระบบฝนฟ้าอากาศนะครับ หัวมันจะเป็นยังไงใส่ปุ๋ยครั้งเดียวนะครับเขาใส่13 13 21นะครับของท็อปวัน ท็อปวันนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับราคาสูงมากนะครับ ทีนี้มาขุดดูหัวมันนะครับ ดู เปรียบเทียบกับขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำนี้350มิลลิลิตรนะ350มิลลิลิตรนะครับดูขนาดหัวมัน <laughs> หัวมันใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13และก็14นะครับ14ตรงนั้นอ่ะมันยาวไปเลยนะครับยาวไปเลย ยาวไปเลยสุดๆเลย ได้14หัวนะครับหัว นะครับอันนี้คือปลูกธันวามกรากุมภามีนาเมษาจะเข้า5เดือนนะครับมันจะเข้า5เดือน นะ นับจากที่วันปลูกคือกลางเดือนธันวานะครับจะเข้า5เดือนหัวมัน14หัว นะครับหัวมัน14หัวเกือบเท่ากับขวดน้ำ350มิลลิลิตรนะครับ ถ้าเป็นมันระยะสั้นนี่เอา ขุดขึ้น จำหน่ายเลยนะครับ อันนี้เป็น รากฝอย นะครับเป็นรากฝอย นะครับรากพวกนี้เมื่อถึงระยะเวลา ที่4เดือนถึง5เดือนนะครับอีกสักพักหนึ่งไอ้พวกนี้มันจะหลุดออกไปนะครับมันจะเหลือ ไม่เยอะนะครับมันจะเหลือไม่เยอะ อีกประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับจริงๆแล้ว4เดือน4เดือนกว่าๆนี้คือมันจะหลุดออกแล้วนะครับไอ้พวกรากฝอยพวกนี้มันจะหลุดออกไปเหลือก็คือเหลือไม่มากมันจะเหลือเฉพาะของหัวนะครับจากรากแขนงเนี่ยรากแขนงพวกนี้มันจะกลายเป็นหัวนะครับพวกนี้ ไอ้ที่หัวคือรากแขนงนะ เขา ก่อนปลูกนะครับก็ได้แช่ท่อนพันธุ์ ที่เป็น เร่งรากนะครับ นะอันนี้เผื่อเป็นทางเลือกให้กับ เพื่อนๆเกษตรกรนะครับชาวสวนมันในการเลือกใช้ปุ๋ยเคมีผมไม่ได้มาโฆษณาหรือมาขายสินค้าให้กับทางปุ๋ยนะครับ เพื่ออยากให้มารีวิวให้ดูว่าในการใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีกับมันสำปะหลังพันธุ์นี้ และก็ในสภาพดินไม่มีการรองพื้นนะครับเป็นดินไม่มีการรองพื้นนะตรงนี้เป็นติดเขื่อนน้ำท่วมไม่ถึง นะครับน้ำท่วมไม่ถึงไม่มีน้ำท่วมนะครับตรงนี้ ปลูกในธันวาปลูกในช่วงของเดือนธันวาคมใส่ปุ๋ยแค่รอบเดียว13 13 21 ของท็อปวันราคาสูงนะครับราคาสูงมาก เดี๋ยวสัก ได้คุยกับเจ้าของสวนเขาก็บอกว่า ถ้าฝนมานะครับเขาจะใส่ ระเบิดหัวนะครับ0060อีกรอบนึงแต่ใส่บางๆ นะครับแล้วก็ใส่อีกบางๆเพื่อขยาย เร่งแป้งและก็ขยายหัวมันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวชมคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เขา ปลูกช่วงเดียวกันนะครับปลูกในช่วงเดียวกันช่วงของเดือน ธันวา เขาไม่ใส่ปุ๋ยเขาจะใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่ง นะครับเป็นพันธุ์อีแหล่ใส่ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งไม่ใช่สูตรนี้นะครับสูตรนี้คือ13 13 21นะแต่เขาใส่อีกสูตรหนึ่ง ปลูกที นะครับปลูกทีไม่มีการฉีดฮอร์โมน สักรอบนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการที่ใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่มีการฉีดฮอร์โมน นะครับปุ๋ยคนละยี่ห้อกันนะครับ แปลงผืนแปลงเดียวกันนะครับเป็นผืนเดียวกัน นะผืนเดียวกัน มันจะมีการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ